สวัสดีครับเพื่อนครับ มาซ่อมบอร์ดลำโพงบลูทูธนะครับเพื่อนครับ ก็คราวที่แล้วก็เพิ่งจะซ่อมไปนะครับ อันนี้ก็ส่งมาอีกแล้วนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ IC Power IC ภาคขยายนะครับ จะ แตกต่างกับเมื่อคราวที่แล้วนะที่เราซ่อมไปนะครับ คราวที่แล้วเราซ่อมไปมันจะเป็น ชุด ภาคขยายนะครับมาใส่นะครับ แต่ตัวนี้การออกแบบของเขาก็จะเป็นสัดส่วนนิดหนึ่งนะดีกว่าคราวที่แล้วนะครับเพื่อนครับ เพื่อนจะสังเกตว่าบอร์ดในส่วนของตัวนี้นะเพื่อนครับ ในส่วนของตัวนี้เขาจะแยกเป็นบอร์ดของ supply นะเพื่อนครับ เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ supply นะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของ ชุด เกี่ยวกับพวกงานเสียงนะเพื่อนครับนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ควบคุมเกี่ยวกับพวกเสียงอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเกี่ยวกับพวกไฟนั่นเหมือนนะ ตัวนี้ก็จะส่วนของไมโครโฟนนั่นเหมือนครับ แยกเสียงนะครับ ประเด็นของตัวนี้ก็คือว่าไม่จ่ายไฟนั่นเหมือนครับ คือไฟไม่ติด พูดง่ายๆคือ supply ของขยายเขาไม่ติดนะครับ ผมจะลองใช้เป็น อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับเพื่อนครับ ในการจ่ายไฟนะครับ <coughs> เดี๋ยวลองวัดไฟนิดนึงครับ 12 โวลต์ก็ปรับไป DC 20 โวลต์นะครับ วัดอะแดปเตอร์ผมใช้งานได้ไหมโอเคครับ 12.6 นะครับ 12.6 โวลต์ ก็ จะเสียบเข้าไปเลยนะนะครับ ช่องตรงนี้ครับ นี่ครับ เสียบแล้วปรากฏว่า ไม่จ่ายไฟแล้วนะครับ เปิดปิด นะครับ เห็นไหมครับว่าไฟสถานะของไฟไม่ติดนะครับ เอาทีนี้ เราลองมาใช้เป็นไฟบ้านลองดูนะครับ อยากจะบอกเพื่อนๆว่ากรณีแบบนี้ต้องเปลี่ยนอะไรนะเพื่อนครับ ถ้าเกิดของใครมีนะ นี่นะครับ ต้องทำยังไงนะ อันนี้คือไฟบ้านนะครับ พอตัวนี้ใช้ได้2แรงดันไฟนะเสียบผมเสียบไฟบ้านนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ก็เปิดสถานะเปิดอยู่แล้วนะ ไม่มีไฟเหมือนกันครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ นี่ครับ กรณีแบบนี้นั่นเพื่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ตรวจเช็คไล่วงจรแบบไหนเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่มีลำโพงบลูทูธที่ built-in อยู่ในลำโพงพวก เครื่องดำๆใหญ่ๆนะครับ ตัวนี้มันสามารถขับ ดอกได้ถึงดอก 10 นิ้วนะครับ นี่ครับ 6 7 6 8 แล้วก็ 10 นิ้วได้สบายๆนะครับ ตัวนี้จะมีส่วนของตัวคับของซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็เป็นเสียงกลางนะ มาดู กรณีที่โอ้โหนะเขา เพื่อนเห็นไหมครับอะไรครับว่าเขายึดน็อตจน เขาเรียกว่าละลายปิ้นมันแอน เนี่ยยึดน็อตมากไปไหม แอนเลยเห็นไหม ช่วงนี้นะ <coughs> <coughs> มาไล่สถานะ ไฟนะครับ supply เห็นไหม แบ่งกันมานะครับ นี่คือ supply นะครับ อันนี้คือส่วนของ ชุด ควบคุมเสียงภาคขยายต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ตรงชุดนี้นะครับ เห็นไหม เห็นนะเขาแยกเป็นสัดส่วนนะ รู้สึกจะมีความชื้นนิดนึงนะเพื่อนเห็นไหม ความชื้นช่วงฝั่งนี้นะครับ เป็นคราบขาวๆนะครับ เดี๋ยวค่อยมาล้างบอร์ดกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับคราบขาวๆเห็นไหมความชื้นก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ อาจจะไปเปิดแบบว่า <coughs> ตาม ท้องไร่ท้องนาหรือว่าตามอะไรแล้วเกิดวางไว้มันมีความชื้นนะครับน้ำคมน้ำค้างนะ ต้องระวังในนั้นเพื่อนๆครับ อันนี้เป็นส่วนของชุดไดโอดบิดนะครับ ไฟ วิ่งเข้ามานะครับ อันนี้คือจะวิ่งในส่วนของ ไล่ในส่วนของตัว ไฟ AC ก่อนนะครับ บอร์ดตัวนี้จะเป็นส่วนของไฟ AC นะครับ ไฟ 12 โวลต์จะออกด้านนี้นะครับเพื่อนครับ จะมีชุด ปรับแรงดันไฟอยู่ส่วนนี้นะครับ แล้วก็มี IC ตัวนี้นะครับ เอาละครับ เราไล่ในส่วนของ ไฟบ้านก่อนนะครับ ไฟบ้านเสียบเข้ามานะครับ 2 จุดนี้ครับเป็นไฟบ้านนะครับ เห็นไหมครับเอาเลท2จุดนี้นะครับ เป็นไฟบ้านแล้วก็วิ่งมา ส่วนหนึ่งวิ่งมาตรงจุดนี้นะครับ เพื่อที่จะ ให้สะพานไฟตัวนี้ เป็นตัวตัดนะครับ เปิดปิดนะครับสวิตช์เปิดปิดนะครับ พอสวิตช์เปิดปิดเสร็จถึงจะวิ่งมาชุดไดโอดนะครับ อยู่ ระหว่างไดโอดเพื่อจะเห็นปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือค่า C นะครับ ใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่ครับโทษที ปุ่มตัวนี้น่าจะ ต้องแกะข้างในดูครับว่าเขามีตัวอะไรอีกหรือเปล่านะครับ สองปุ่มนี้นะไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นค่า R นะครับ ค่า R ในการคอม นะครับ เอาละครับไม่เป็นไรครับ เราไล่ในส่วนที่เราเห็นก่อนครับเพราะส่วนมากก็จะเสีย พวกนี้แล้วครับ นะครับ สะพานไฟวิ่งมาก็มาชุดไดโอดบิดแสดงว่าเราต้องวัดช่วงไดโอดบิดก่อนครับว่าเขา ไดโอดบิดเขายังโอเคอยู่หรือเปล่านะมันครับ เอานี่ลองนี่นะครับมันจะเห็นไหม หรือว่าคอมจะเห็นอย่างนี้ชัดกว่านะครับ ก็มาวัดในส่วนของไดโอดบิดนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ ก็ปรับไปย่านวัดไดโอดนะครับ ก็ง่ายมากครับไดโอดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับเพื่อนครับ อย่างเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ สลับต้องขึ้นนะครับ ก็จะไล่วัดทีละตัวครับเพื่อนครับนี่ครับขึ้น580นะครับ ตัวที่2นะครับ มันจะต้องไม่หนีกันนะครับเพื่อนครับ573นะครับ ตัวนี้สลับจะต้องไม่ขึ้นนะครับเพื่อนครับ ไม่ขึ้นถูกต้องนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ สลับต้องขึ้นนะครับเพื่อนครับ เราก็ไล่ไปอย่างนี้นะครับเห็นไหม583นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ584 583โอเค ชุดไดโอดบิดผ่านนะครับ พอชุดไดโอดบิดผ่านมันก็จะวิ่งมาทางนี้ครับเพื่อนครับ เนี่ยครับ โฟกัสแล้วนะ main เข้ามาอย่างนี้เลยนะ main เขานะครับ เพื่อนเห็นไหมครับว่าตัวนี้ จับอยู่ด้านหลังเห็นไหม C วิ่งมา C ตรงจุดนี้แล้วนะเรามาถึงตรงจุดนี้กันแล้วนะครับ ในส่วนของ supply นะ C 400 โวลต์นะครับ 400 โวลต์กี่ไมโครฟาราดครับรุ่นนี้ มองไม่เห็นครับ มองไม่เห็นนะตัวหนังสือเข้ามาข้างในไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้มิเตอร์ในการวัดเลยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆครับมิเตอร์ตัวที่ผมใช้ก็จะแนะนำ FC ตลอดนะว่ามันไม่ต้องไปสลับสายเหมือนรุ่นอื่นนะมันสามารถวัดได้เลยนะเพื่อนครับ เนี่ยนะครับ เราก็ดูแค่ บวกลบหรือไม่ต้องดูบวกลบก็ได้ครับมิเตอร์มัลติมิเตอร์มันก็ขึ้นแค่ ให้เรารู้ว่าค่ามันเท่าไหร่แค่นั้นเองครับ มาดูครับ22ไมโครฟาราดเห็นไหมครับโอ้สูงมากไปเนาะ โทษทีครับ ดูแต่เนื้องานนะครับ นี่ครับขึ้นแล้วครับ400โวลต์22ไมโครฟาราดนะครับ ผ่านหมดเลยนะเพื่อนนะผ่านมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วอะไรมันเสียแล้วครับเพื่อนครับถึงจุดนี้แล้วนะ มาถึงจุดนี้แล้วนะ จะมี C ตัวเล็กๆนี่คร่อมอยู่นะครับเป็นชุด16 โวลต์นะครับ คาดว่าตัว16โวลต์นี่เป็นตัวรับแรงดันไฟตัว output ของ12โวลต์นะครับเพื่อนครับ ตัวนี้นะครับ ในที่นี้ผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชุด เจ้า IC ตัวปรับแรงดันไฟตัวนี้นะครับเป็น IC อัจฉริยะนะครับตัวนี้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตัว DK นะครับจะเจอในชุด อุปกรณ์หรือว่าหม้อแปลงที่มัน ออกหลายกระแสนะครับ เจอบ่อยมากเลยนะครับ IC ตัวนี้นะเดี๋ยวขยายเพื่อนดูนะ แว่นขยายผมอยู่ไหน นี่ครับ ต้องขยายอย่างนี้นะเพื่อนนะไม่งั้นเพื่อนมองไม่เห็นนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่า ใช้โทรศัพท์ซูมแล้วบางทีมันแตกครับไม่โฟกัสนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับเบอร์นี้เลยนะตามนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาวัดดีเสียของ IC ตัวนี้ครับเพื่อนครับ อาจจะข้าม IC ตัวนี้ไปก่อนนะสมมุติว่า IC มันใช้ได้นะครับเรา ก็ดูว่ามันไปไหนต่อนะครับเพื่อนครับ มันไปไหนต่อนะครับ IC ตัวนี้ สมมติ IC ผ่านวิ่งมา ตัวค่า R ตรงนี้ครับเพื่อนครับ R ตัวนี้ก็ วิ่งมาก็ R ตัวนี้ R ตัวนี้ก็ประมาณ15 โอห์ม 15K โอห์มครับโทษทีครับ 15K โอห์มนั่นเราก็มาวัดนิดหนึ่งครับ กรณีที่สมมุติว่า ตัวนี้ ไม่ได้เสียครับ ไม่ได้เสียก็จะวิ่งมาที่ R ตัวนี้แล้วครับ มองเห็นไหมมิเตอร์นะครับ ถ้าเกิดตัวนี้ขึ้น 15K โอห์ม โดยเฉลี่ยนั่นเพื่อนครับโดยเฉลี่ยแล้วก็ขึ้นประมาณนี้ครับเพื่อนครับ เสร็จมิเตอร์นิดนึงครับ ไม่ขึ้นนะครับ วัดยังไงก็ไม่ขึ้นครับ ขึ้นไหม นี่ครับมันครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้ไม่ขึ้นค่าโอห์มนะครับโดยเฉลี่ยมันจะประมาณ 15K โอห์มนะครับเพื่อนครับตัวนี้ครับ เนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับเพื่อนครับ ก็แสดงว่าชุด ค่า R ตัวนี้เสียนะครับเพื่อนครับ <coughs> สาเหตุที่เสียก็น่าจะ ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น IC ตัวนี้ครับเสียครับ นะครับ ชุดไดโอดตัวอื่นไม่น่าจะเสียครับเพราะว่าถ้าเกิดเสียนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อนครับมัน จะมีตัวกรองกระแสด้วยตัว opto ตรงนี้นะเพื่อนครับ นี่นะครับมันจะมาถึงแค่นี้แหละครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ opto ตัวนี้เพื่อป้องกัน แรงดันไฟไม่ให้มาในส่วนของฝั่งนี้นะครับเพื่อนครับนี่ครับ การใส่ opto มันก็ดีอย่างนี้นะเพื่อนครับเห็นไหมครับหม้อแปลงตัวนี้เสียยากแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ เวลาไฟผ่านมาแล้วก็จะเป็นส่วนของขยายด้วยนะครับเพื่อนครับเพื่อนจะเห็นว่า IC ขยายตัวใหญ่ๆตัวนี้นั้นเพื่อนครับนี่ครับ ก็จะมาประมาณนี้นั้นเพื่อนนะ ในส่วนอื่นนี้ ในส่วนของตัว บอร์ด เสียบเมม USB bluetooth อะไรต่างๆนี้ผมจะไม่ได้เช็คนะครับเพื่อนครับ <coughs> จะเช็คในส่วนของภาคจ่ายไฟของตัวลำโพงบลูทูธตัวนี้ก่อนนะครับ พอตัวนี้ภาคจ่ายไฟเสียนะครับพอเราซ่อมภาคจ่ายไฟผ่านแล้วเราก็ ระบบมันเดินนะครับก็มาดูว่าส่วนอื่นมันได้รับความเสียหายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ภาคจ่ายไฟก็คือ เนี่ยนะ IC ตัวนี้ยังไม่ได้วัดเลย IC ตัวนี้ วัดที่เสียให้วัดที่ ขา1กับ ขา7นะครับเพื่อนครับขา1กับขา7นะครับ เพื่อนก็ดูที่มิเตอร์นะครับเสร็จ ไปปรับไปที่ย่านวัดไดโอดกันเพื่อนครับ ก็คือวัดมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนั่นเพื่อนครับ ขา1กับขา7นะครับ นะครับขา1มองเห็นไหมเพื่อนมองเห็นไหมครับ ก็ ไอตัวที่เป็นรอยบักตรงนี้นะครับเพื่อนครับ รอยตรงนี้นะครับ เป็นตัวกำหนด จุดเริ่มต้นนะครับเพื่อนครับขา1ก็จะอยู่ฝั่งนี้ครับเพื่อนครับก็ไล่ไป1 2 3 4นะครับ พอฝั่งนี้ก็5 6 7 8นะครับ8กับ1นี้จะตรงกันนะเพื่อนครับแสดงว่า1กับ7ก็เพื่อนก็ วัดตรงนี้นะครับ 1 แล้วก็ 7 ตรงนี้กันเพื่อนครับ ก็ ปรับไปที่ย่านว่าไดโอดครับ จับง่ายๆนะครับเพื่อนครับ นี่ครับ จับ อันนี้ไม่ขึ้นอะไรนะเพื่อนครับ เนี่ยไม่ขึ้นอะไรครับ ก็ สลับสายครับ อันนี้ขา7นะครับ เพื่อนสังเกตว่ามันไม่ขึ้นค่านะครับ เห็นไหมครับ จิ้มแรงๆนะครับ จิกเข้าไปเลย นี่ครับ ไม่ขึ้นค่าอะไรนะครับ ดูที่มิเตอร์นะครับว่าไม่ขึ้นค่าแสดงว่า ชุด IC ตัวนี้เสียนะครับ ชุด IC ตัวนี้เสียนะครับเป็นตัวควบคุมแรงดันไฟอะไรต่างๆครับ เป็นตัวจ่ายไฟ ก็ทำให้ค่า R ตัวนี้เสียด้วยนะครับ R ตัวนี้ก็ประมาณ 15 โอห์ม นะครับ 15 K โอห์มพูดผิดนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัว IC ควบคุมแรงดันไฟนะครับเหมือนครับ แล้วก็ เปลี่ยนค่า R ตัวนี้นะครับ 2 ตัวนะครับ ส่วนตัวอื่น opto คงไม่มีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าเจ้าตัว opto นี่คือ เสียยากครับ กรณีนี้นะครับ เห็นไหม opto ก็จะเชื่อมอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเกิดทุกอย่างมันผ่านโอเค opto จะเป็นตัวสะพานไฟนะครับ เพื่อที่จะ ปรับ กรองแรงดันไฟทั้งหมดนะครับ มา ผ่านตรงจุดนี้ครับ ถึงจะ วิ่งมาในส่วนของ ตัวภาคขยายในนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนของภาคขยายนะครับ จัดการเปลี่ยน IC กับตัว ค่า R ก่อนครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยเพื่อนก็อย่าลืมครับ ล้างบอร์ดนิดนึงนะครับเพื่อนครับ นี่ครับชุด IC นะครับ ตรงจุดนี้นะเพื่อนครับ เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้นะครับ IC อันนี้ก็หาได้จากชุด อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ 12 14 15 ประมาณนี้ครับ จะมี IC ตัวนี้อยู่นะครับ เจอเยอะที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากซื้อเนาะค่า R ก็ง่ายมากครับ นี่ครับเพื่อนครับ มีอะไรเก่าๆอยู่ก็เก็บไว้ครับ เห็นไหมเพื่อนครับ ก็ซูมเข้าไปครับ ตัวใหม่ที่เราเปลี่ยนนะครับ ก็จะประมาณนี้โอ้ผมใส่เอียงๆนิดนึงนะ ไม่เป็นไร สายตาเอียงก็ใส่เอียง มาดู 15 K โอห์มมัน จะหน่วงค่า C ตัวนี้นิดนึงนะเพื่อนครับ ว่าเขาจะขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนครับ มาดูครับเพื่อนครับ ปรับไปที่เท่าไหร่ล่ะ 7แหมผม 75 K โอห์มไปบอก 15 K โอห์มต้องขออภัยนะเพื่อนครับ ก็ปรับไปที่ 200 K โอห์มนะครับ มาวัดดูครับเพื่อนครับ เพื่อนมาวัดดูนะครับ ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ที่ 74.2 ก็ถือว่าโอเคครับเอามาดูตัว IC ที่เราเปลี่ยนนะขาหนึ่งกับขา วัดดีเสียนะครับเพื่อนครับจะให้ดีก็ถอดออกมานะครับวัด <coughs> ไล่ทีละขานะครับอันนี้คือวัดดีเสียนะครับ มิเตอร์พันกันนะครับ นี่กันเพื่อนครับ ปรับไปที่ย่านวัดไดโอดครับ จะวัดเป็นโอห์มก็ได้กันเพื่อนครับนี่ครับอันนี้ขึ้นค่านะครับเราสลับต้องไม่ขึ้นค่าครับ อันนี้คือเป็นการวัดดีเสียธรรมดาครับ <coughs> นี่นะครับ ไม่ขึ้นค่านะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้ ไฟมาแล้วนะครับเพื่อนครับตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วไฟมาแล้วนะครับ ก็มาดู เทสระบบว่า ตัวอื่นมัน เป็นยังไงนะเพื่อนครับ อ๋อส่วนอื่น ไม่น่าจะมีปัญหานะครับอันนี้ อ๋อสีนะครับ ผมว่าตัวนี้มันเสียรูปครับ ใช้งานหนักก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ เสียบนานๆนะครับเพราะตัวนี้มันเป็นแบบว่า เป็นบอร์ด แรงดันไฟตรงนะครับมันไม่ได้ไปพักที่แบตนะครับคือหมายความว่าใช้ไฟก็เสียบไฟอยู่อย่างนั้นครับมันก็ โอกาสที่จะเสียก่อนตัวอื่นก็คือ ในโหมดของบอร์ด supply เนี่ยนะครับลองเสียบไฟดู อะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับเพื่อนครับ อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ ใช่ไหม เสียบผิดรู ยังไงครับเพื่อนครับมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ไฟติดแล้วนะครับเพื่อนครับ มาแล้วนะเปลี่ยนไป2ตัวนะ IC ตัวนี้มันสำคัญนะครับเป็นหลักเลยนะครับ ทีนี้เรามาลอง ชุดไฟบ้านนิดหนึ่งนะครับเพื่อนครับสายไฟไหน นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ เปลี่ยน IC แล้ว IC เขาก็ ควบคุมแรงดันไฟแล้วครับไม่น่าจะมีปัญหาครับ12 โวลต์ติดไฟบ้านก็ต้องติดครับ ตามหลักแล้วนะครับ1 2 3นะครับ เห็นไหมครับ ถอดนะครับ ทีนี้ก็เป็นการ เทสระบบนะครับผมจะ ไม่ได้ไล่วัดในส่วนตัวอื่นให้เพื่อนๆดูนะครับก็เดี๋ยวจะมาอธิบายก็ได้ครับเพื่อนครับ กรณีที่ ลำโพง รับไม่ค่อยดีรับไม่ค่อยชัดนะครับรับกระตุกเสียงขาดขาดได้หายก็เพื่อนๆมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับเพื่อนครับ เห็นไหม นี่คือตัวของรับสัญญาณบลูทูธนะครับเพื่อนครับ เห็นไหม นี่ครับ ตัวนี้คือเป็น IC บลูทูธนะครับเพื่อนครับ เนี่ยไอตัวนี้คือเป็นตัวรับสัญญาณมันอย่างเดียวครับ โทรศัพท์จะได้ไกลไม่ไกลรับดีไม่ดีก็คือตัวนี้นั้นเพื่อนนะมาเปลี่ยนได้มันจะมีเบอร์บอกอยู่แล้วนะครับอยู่ในนี้นะเพื่อนครับ อันนี้คือเป็น IC บลูทูธนะครับ แล้วก็เป็น IC ปรับโหมด ในที่นี้มันจะมีโหมด ฟัง FM ฟังอะไรด้วยนะครับก็จะสังเกตตรงจุดนี้นะครับ IC ตัวนี้ก็ เป็นตัวควบคุมได้หลายอย่าง ตัวนี้เป็นตัว ปรับแรงดันไฟนะ เท่าที่มองเห็นในบอร์ดนะเพื่อนนะก็จะอธิบายในแล้วแค่นี้ครับเพื่อนครับ ไม่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ มา test ระบบกันครับ ในที่นี้ผมก็จะลองกับเป็นลำโพง sub เล็กของผมนะเพื่อนครับ นี่ครับ คราวที่แล้วซื้อมา 2 ตัวนะเพื่อนครับ ซื้อมาเพื่อที่จะมาใส่ให้ลูกค้านะครับ เพื่อนจะ FC ที่ติดตามช่องก็จะรู้นะครับ ซ่อมลำโพงตัวนั้นน่าจะ เล็กนิดเดียวนะราคา10,000 กว่าบาทนะครับลำโพงเขาครับ ไม่มีวอยนะเพื่อนจะสังเกตว่าวอย ของ sub ตัวนี้เห็นไหมดูรอยการกระแทกของเขาเห็นไหม นี่ครับ ซื้อมาแล้วก็ มาแกะเอาวอยเฉยๆครับ เพราะว่ามันหาลำโพงไม่ได้งั้นเพื่อนก็กลับเข้าไปดูได้นะใครมีลำโพงแบบนั้นอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ สายเขาไปไหนแล้วล่ะ สาย ในส่วนของลำโพงผมก็ต่อเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะใช้ เป็นอะแดปเตอร์นะครับ 12 โวลต์นะครับ มาขยาย 12 โวลต์นะครับ นี่ครับ เสียงออกไหม เสียงไม่ออกนะครับแล้วก็ผมปิดเสียงอะไรไว้ปะ นะครับปิดเสียงไว้อยู่นะครับแล้วผม ปิดแล้วก็เปิดนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวผมหนีบตัวหนีบผมไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวหนีบใหม่นิดนึงนะครับ ปิด เปิดสวิตช์ เปิดด้านนี้เนี่ย ทำไมมันเงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถอด ปลั๊กนิดนึงนะครับ เสียบไฟครับผม
The Bluetooth device is ready to pair.
มาแล้ว ครับผม นี่ครับมาแล้วครับ ทีนี้ก็ ลองอะไรดีลองกับ USB แล้วกันครับเพราะว่าเราไม่มีบลูทูธในการลองนะเพราะว่าโทรศัพท์เราใช้งานอยู่นะ ก็จะลอง เป็น USB เสียบลองดูครับ เสียงมาอย่างเงี้ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับเพื่อนครับ เดี๋ยวนะครับผมดู อันนี้ก็เป็นตัว แปลงนะครับเพื่อนครับ
Music.
โอ้นะครับ นะก็เสียงดังดีเลยทีเดียวนะครับ นะครับก็ ถือว่าผ่านนะครับเพื่อนครับนะครับพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ เพราะว่าบอร์ด supply เขา เสียเฉยๆนะครับเพื่อนครับอ่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆครับที่มีบอร์ดภาคขยายแบบนี้นะครับ กรณีที่ไฟไม่ติดอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียบ ไฟบ้านเสียบไฟ 12อะแดปเตอร์ผ่านอะแดปเตอร์แล้วก็ดีครับ ก็ยังไม่ติดครับ ก็ลองทำตามนะครับอ่ะชอบก็กดถูกใจกด subscribe กดติดตามช่องครับขอบคุณมากครับ